กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ดินแดนฝรั่งเศส มีชายผู้หนึ่งนามว่าหลุยส์ปาสเตอร์ เรื่องราวของเขาคือการเดินทางอันยาวนาน เพื่อไขปริศนาแห่งโรคภัยไข้เจ็บ ปาสเตอร์ไม่ได้เริ่มต้นจากการเป็นนักวิทยาศาสตร์ชื่อดัง เขากลับเป็นนักเคมีผู้สนใจในเรื่องของผลึกและสมมาตร แต่แล้วในช่วงกลางศตวรรษที่ สิบเก้า ปัญหาใหญ่ได้เกิดขึ้นในอุตสาหกรรมไวน์และเบียร์ของฝรั่งเศส สินค้าเหล่านี้มักจะเสียคุณภาพและเปรี้ยว ปาสเตอร์ได้รับมอบหมายให้ค้นหาสาเหตุ เขาใช้กล้องจุลทรรศน์สำรวจอย่างใกล้ชิด และได้ค้นพบสิ่งมีชีวิตเล็กจิ๋วที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า นั่นคือจุลินทรีย์ ปาสเตอร์พบว่าจุลินทรีย์บางชนิดทำให้ไวน์เสีย แต่จุลินทรีย์อีกชนิดกลับให้เกิดการหมักที่ดี เขาจึงเสนอวิธีแก้ปัญหาโดยการให้ความร้อนในระดับหนึ่ง เพื่อฆ่าเชื้อโรคที่ก่อให้เกิดความเสียหาย โดยไม่ทำลายรสชาติของไวน์ วิธีนี้เรียกว่า pasteurization ซึ่งต่อมาได้นำมาใช้กับนมและผลิตภัณฑ์อาหารอื่น ๆ อย่างแพร่หลาย ช่วยให้ผู้คนมีอาหารที่ปลอดภัยขึ้นอย่างมหาศาล ความสำเร็จในการแก้ปัญหาไวน์ทำให้ปาสเตอร์เชื่อมั่นว่า จุลินทรีย์คือสาเหตุของโรคภัยไข้เจ็บหลายชนิด ซึ่งเป็นแนวคิดที่เรียกว่าทฤษฎีเชื้อโรค ในยุคนั้นผู้คนส่วนใหญ่ยังไม่เข้าใจเรื่องนี้ดีนัก ปาสเตอร์มุ่งมั่นศึกษาโรคติดเชื้อที่ร้ายแรงหลายชนิด รวมถึงโรคไหมในตัวไหม ซึ่งสร้างความเสียหายอย่างหนักแก่อุตสาหกรรมผ้าไหมของฝรั่งเศส และเขาก็สามารถค้นพบวิธีควบคุมโรคได้อีกครั้ง แต่ผลงานที่สร้างชื่อเสียงและช่วยชีวิตผู้คนนับล้าน คือการพัฒนาวัคซีน ปาสเตอร์ได้ศึกษาโรคอหิวาต์ไก่ และโรคแอนแทรกซ์ในสัตว์เลี้ยง เขาค้นพบว่าหากเชื้อโรคถูกทำให้อ่อนแอลง มันสามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันในร่างกายได้ โดยไม่ทำให้เกิดโรค นี่คือหลักการพื้นฐานของวัคซีน จุดสูงสุดในชีวิตของปาสเตอร์ คือการพัฒนาวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ในปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า เด็กชายชื่อโจเซฟไมสเตอร์ ถูกสุนัขบ้ากัด ซึ่งในเวลานั้นโรคพิษสุนัขบ้าคือโทษประหารชีวิต ปาสเตอร์ตัดสินใจเสี่ยง และฉีดวัคซีนที่เขายังทดลองอยู่ให้แก่เด็กชาย โจเซฟ รอดชีวิต นี่คือชัยชนะครั้งสำคัญของวิทยาศาสตร์ และจุดเริ่มต้นของการควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าทั่วโลก หลุยส์ ปาสเตอร์ ได้เปลี่ยนแปลงความเข้าใจของเราเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บ เขามีชีวิตอยู่เพื่อพิสูจน์ว่าโรคมาจากสิ่งมีชีวิตเล็กๆ ที่เรามองไม่เห็น และด้วยความรู้นี้เราสามารถคิดค้นวิธีป้องกันและรักษาได้ ปาสเตอร์ไม่เพียงเป็นนักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ แต่เขาคือวีรบุรุษผู้กู้วิกฤตด้านสุขภาพของโลกอย่างแท้จริง ผ่านการค้นพบที่ยังคงช่วยชีวิตผู้คนไปจนถึงทุกวันนี้